วันนี้ผมจะพามาดูลูกไม้เมล็ดทั้งสามต้นนี้นะครับ ซึ่งน้องๆทั้งสามเนี่ยเกิดจากฝักเดียวกันนะ พ่อก็เป็นเทพดารา แล้วก็แม่ก็เป็นเจ้าสัว นะครับ เรามาดูนะครับสีสันของน้องที่เกิดจากฝักเดียวกันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะแม้ว่าน้องจะต่างกันนะครับ แต่ลักษณะใบได้แม่มาเต็มๆทุกต้นเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าสัวก็จะเป็นบอนสีที่เป็นใบกลมเอามาเริ่มดูต้นแรกเลยนะครับ อันนี้จะมาในโทนเขียว นี่ก็เปิดเปิดสีขาวสักนิดนึงเขียวแล้วก็ด่างขาว แบบนี้ถือว่าสวยนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนเราดูน้ำแข็งใสอ่ะ <laughs> น้ำแข็งใสแล้วใส่เฮลูบอยสีเขียวอ่ะเนาะเออต่อไปต้นนี้นะครับก็จะเป็น ออกแดงๆ กล้องของผมมันไม่สวยนะ ที่จริงที่จริงตัวเนี้ยมันเห็นชัดเจนเลยนะว่าตรงเนี้ยมันด่าง นะครับ ตรงเนี้ยเออเนี่ยนะมันด่างแล้วก็ตรงนี้ก็จะเข้มๆตรงนี้จะสีอ่อนๆนะครับ ตัดกันอย่างชัดเจน ดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่สวยนะครับ เห็นไหมด่างทุกใบเลยนะครับนี่ในภาพก็ด่างจางๆแต่ว่าพอมาเห็นต้นจริงก็ชัดเจนอยู่นะครับ แล้วก็สีแดงสดมาก กล้องไม่ดีครับกล้องไม่ดีโทษกล้องไว้ก่อน <laughs> อ่าต่อไปนะอันนี้น่าจะใกล้เคียงแม่ที่สุดแล้วนะครับ เหมือนเป็นลูกเจ้าสัวจริง ๆ เลยนะครับต้นนี้นะเออก็เป็นใบกลมนะครับ นี่นะฮะสรุปแล้วก็คือใบเหมือนแม่นะครับ ทั้งสามต้นนี้ เดี๋ยวขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ